น้ำมันหนึ่งถังนะครับ ถังเมื่อวานไม่ถึงถังด้วย หายไปขีดหนึ่ง เมื่อวานหมดถังแล้วเราก็เติมไว้ เติมไว้ขีดไปอีกขีดหนึ่ง มีทั้งหมดห้าขีด ไปดูกัน สวัสดีเช้าวันเสาร์เศร้าซึม แล้วเราก็เติมยาไปเรียบร้อยแล้ว ยาฮู แบบแวะ ผมไม่ค่อยยุ่งกับใครอะ แต่มันก็ไม่มีใครคุยกับผมเลย มีแต่คนคุยกับตัวเอง กำลังใช้สมาธิกันทั้งนั้น มาดูกันครับผมวันนี้ จะปังหรือจะแป๊ก ซอยให้ยับ สิบถึงยี่สิบกิโลมันไม่เห็นมันไม่เห็นรายละเอียดไง
อ๋อผมรู้แล้วร้านเนื้อ
ถูกครับ ไอหมูตัวแดงๆ
เคยเจอแล้ว
เวลาเก้าโมงห้าสิบเจ็ดครับ งานตัวแรกของเราก็มาแล้วไปแบกเนื้อกัน ยี่สิบกิโลครับ แต่ส่งใกล้ๆเจ็ดสิบหกบาท ไปกันต่อ ไปรับของกันครับ สิบโมงสี่สิบหกครับ งานตัวที่สองของเราก็มาแล้ว ไปตัดเครดิตกันก่อน ที่บิ๊กซีเอกมัย สี่สิบหกบาทครับ ส่ง กิโลสอง กี่ตัวแล้ว
ครับผมตัวที่ห้า
ไปกันต่อ
ห้าร้อยเมตร
ยาฮู
ยะฮู
เราก็ไปรับของกันมาแล้วนะครับ สินค้าที่บิ๊กซี ของผมไม่เยอะ ของพี่เล็กเยอะ รับของเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ
เออคุยกับแม่ไปเลย
เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่ งานตัวที่สามของเราก็มาแล้วครับหนึ่งร้อยบาท
งานแต่ว่าไม่ได้ ตัว
ไปกันต่อ เวลา สิบเอ่อ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านะครับ งานตัวที่สี่ของเราก็มาแล้ว ที่เดิมครับ ตัดเคที่บิ๊กซี ห้าสิบเก้าบาท แล้วเราก็เข้าไปรับของกันมาเรียบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลิ้นกับพันกันดีจริง ผมว่านะ เมนูแกงเขียวหวานไก่แน่นอน มีไก่ด้วย มีโลโบ มีโหระพาชัวร์ครับ รับของเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันต่อ อ้าวทำไมมันนอนงั้นน่ะ
ข้าวที่มาข้าวหมูหมูไก่ย่างปีกย่าง ปีกไก่ย่างยี่ห้าบาทก็หมู เอ๊ะ ตอนเช้า เช้า
อันนี้เขาเขาชวา
อืมของชวา
ขณะนี้เวลาเที่ยงสี่สิบสามครับ งานตัวที่ห้าของเราก็มาแล้วครับ
เต้พระรามสี่
เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะสี่สิบสองบาท ห้าสิบสองบาทครับผม ไปกันต่อ กว่าจะต้อนมาเจอนะ คู่นี้ก็มาแล้วนะครับ นี่ พวกเขาจะอยู่เป็นคู่ผัวเมียนะครับ แล้วเขาจะรักกันไปจนตายด้วย กว่าจะต้อนมันไปเจอ กองอาหาร ตอนนี้เราก็ส่งงานที่เจ็ดเสร็จกันแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย เวลาบ่ายโมงห้าสิบสามครับ งานที่แปดกับงานที่เก้าของเราก็มาแล้ว เป็นงานเซเวอร์หนึ่งงานนะครับ ไปกันต่อ หลังจากที่เราส่งงานตัวที่เก้ากันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแวะกินข้าวที่เดิม ไรเดอร์เต็มเลย เวลาสี่โมงหนึ่งนาทีครับ งานที่สิบของเราก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามบาท ไปกันต่อ หลังจากที่เรานั่งเล่นอยู่นาน หกโมงสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้ว งานตัวที่สิบเอ็ดของเราก็มาแล้วนะครับ ไปรับของกัน หกสิบบาท ส่งหนึ่งกิโลครับผม หนึ่งทุ่มหกนาทีครับ งานที่สิบสองของเราก็มาแล้ว ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ไปส่งไวน์กัน ไปกันต่อ sorry
That's where I'm going.
เตสุขุมวิทซอยหนึ่ง โอเค I'm check again
Okay?
ครับ เอา wait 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 him
Okay.
him die yes
He's gonna take me?
yeah
Okay.
wait a minute ครับ him go go go
No problem. Okay, thank you.
because I have I have the box
Huh? I, I got it. Yeah, yeah.
ตอนนี้น้ำมันเราก็ได้หมดถังกันแล้วนะครับผม จริงๆแล้วมันก็ยังไม่หมดหรอก ผมเปิดดูแล้วเมื่อกี้นี้ แต่เราไม่อยากดันกันอีกนะครับ เพราะว่า ขีดแรกเราไม่กระพริบ เราต้องเติมไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัย ไปเติมน้ำมันกันก่อนครับ เก้าห้าร้อยหนึ่งครับพี่
เ
มีสมาชิกลูกค้า
วลารถพวกแบบพวกแบบ
อ๋อถ้าเป็นเก้าห้าจะเป็นตัว V Power เลย ใช่ครับ โอเคครับ
มันจะไปมันมันจะคล้ายๆไอ้ของ
ดูแล ศูนย์เก้าศูนย์ครับ สามเก้าเก้า ห้าห้าแปดเก้าครับ ขอบคุณครับ เวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบสามครับ เราก็ได้งานที่สิบสามไปแล้ว ที่ร้าน Y Connection ไปส่ง Y เสร็จแล้วก็มารับ Y อีกครับ เมื่อเรารับ Y มาแล้ว เราก็ไปกันต่อ เวลาสองทุ่มสิบแปดครับ งานตัวที่สิบสี่ของเราก็มาแล้ว เจ็ดสิบสี่บาท ได้รับของแล้วก็ไปกันต่อ เวลาสองทุ่มสี่สิบแปดครับ เราก็มารับอาหารกันแล้ว เป็นงานไปกลับนะครับ หนึ่งหกหนึ่ง งานตัวที่สิบห้าครับ ไปกันต่อ ร้านนี้เป็นร้านที่เรารับประจำนะครับ ไหนวะนี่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  นี่ร้านนี้เป็นงาน ที่เรารับประจำเราไปแล้วเราก็คือเอาเงินกลับมาคืนทางร้านแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยกลับกัน ก็จะ ให้ทางร้าน ส่ง คิว อาร์ Code ให้ แล้วก็ โอนเงินให้ทางร้านแทน ไปครับไปส่งของกัน แล้วงานตัวที่สิบหกของเราก็ได้มาแล้วนะครับสามทุ่มสามสิบหก แปดสิบเจ็ดบาท ไปกันต่อ วันนี้เราก็มาปิดยอดกันนะครับ มาปิดยอดงานกัน วันนี้ผมออกงานแรกต้องถือโพยด้วย เพราะงานอยู่ที่เครื่อง เปิดดูไม่ได้นะ วันนี้เราออกงานตัวแรกครับออกสิบโมงห้านาที งานตัวสุดท้ายที่เราวิ่งส่งไปเมื่อกี้ เมื่อตะกี้นี้สามทุ่มสี่สิบครับ เราวิ่งไปทั้งหมดสิบหกงาน เป็นเครดิตสี่ร้อยห้าสิบแปดครับ แล้วก็เป็นเงินสดสี่ร้อยเจ็ดสิบหกบาทรวมทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบสี่บาท แต่สิบโมงถึงสามทุ่มครับผมนั่งเล่นมั่งเลี้ยงนกมั่ง กินข้าวมั่งเหลือแต่ไม่ได้นอน มาดูมาดูมาดูเทพ อันนี้เป็นงานของพี่เล็กนะครับ ยี่สิบเอ็ดงาน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท เป็นเงินสดห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ แล้วก็เป็นเครดิตเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทวิ่งทั้งหมดยี่สิบเอ็ดงานได้ยอดงานด้วยได้ยอดเงินด้วย
ใช่แล้ว
แต่วันนี้งานผมก็มีปัญหาสองตัวเลยนะฮะ ตั้งแต่รายงานลูกค้าไป รายงานลูกค้า หลอดรถ ก็เรียกงานประหยัดแต่งานเซฟเวอร์สามสิบสามบาท ไปถึงต้นทางไม่รับโทรศัพท์ ปลายทางบอกให้รอก่อน รอครึ่งชั่วโมง แล้วพูดกับเราไม่ดีด้วย พูดพูดกับไรเดอร์เหมือน ขี้ข้ายังไงก็ไม่รู้ ทั้งที่ให้เงินเราสามสิบห้าบาทอันนี้ตรงๆเราพูดกันตรงๆเลย ไม่พูดอย่างไรก็เราไปขี้ข้ามัน สามสิบสามบาทเราหักหักเครดิตอีกเหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบ
สามร้อยห้าสิบ
พี่เล็กก็นะวันนี้เราหาหาบ้านลูกค้าไม่เจอ
Very very good
มันมืดแล้วเนาะ เอามาโชว์ยอดหน่อยดิ โชว์โชว์ยอดหน่อยโชว์ยอดหน่อย
ทำไมอ่ะ
อันนี้สายบินนะครับพี่บอลหกงานหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ยะ ยิ่งหกงานนะเนี่ย เงินสดหกร้อยสิบสี่ครับผมเครดิตสี่ร้อยแปดสิบหกบาท ไม่ธรรมดานะครับ แต่ละคน
เป้าไว้แค่ร้อยเดียวพอแล้ว
โอเคครับวันนี้
โอ้ยว่าไว้บาทเดียวนี่
วันนี้เราก็ลากันไปก่อนกับบรรยากาศหน้าสวนนะครับ
ไม่ตั้งแม่งเลยไอ้เหี้ย
แต่หน้าสวนเราเฮ้ยหน้าสวนเราคือมันก็สวยเหมือนกันนะ
ตั้งอยู่ที่ไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยสามล้าน
อย่าลืมนะครับผม ขับขี่ปลอดภัยมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางกันด้วยครับ ใครเจอกันก็กดเข้ามาทักได้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็ ส่งข้อความมาคุยกัน
ตั้งตั้งคนนี้กลับ
วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย